สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราจะเอาลาวฮานอยมาฝากนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนลืมเอามาฝากนะคะ ทุกคนเนาะ ก่อนจะไปดูเดี๋ยวฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นๆ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง สูตรมีเข้ามีหลุด เสมอควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ลาวสตาร์ เด่นแปดเก้าแปดหกเก้าหก สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ด หกแปดเก้าสามแปดหกศูนย์เก้าหก เจ็ดสามศูนย์แปดสามเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์หกแปดเก้า แปดเจ็ดสามศูนย์สามศูนย์เก้าหกเด่นแปดเก้านะคะ ต่อกันที่ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา ให้เด่นเก้าแปดเก้าสี่ แปดสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามหนึ่งสาม สี่เก้าแปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งแปดสี่ สามศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สามแปดหนึ่งสาม หนึ่งสี่เก้าแปดเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสี่เด่นเก้าแปดนะคะ ต่อกันที่ฮานอยนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเด่นศูนย์หก ศูนย์สี่หกสี่ แปดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์หกแปดศูนย์สี่หนึ่งหกสี่ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์แปดเจ็ดหกหนึ่งเจ็ด แปดสี่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสี่เด่นศูนย์หกนะคะ ฮานอย เฉพาะกิจค่ะเด่น ห้าเจ็ด ห้าสองเจ็ดสอง ศูนย์สามศูนย์สี่สามสี่ สองห้าเจ็ดศูนย์ห้าสองสามเจ็ดสอง สี่ศูนย์สามห้าศูนย์สี่เจ็ดสามสี่สามสองห้าเจ็ด ห้าสี่ศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดสองนะคะ สูตรมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะทุกท่าน พิจารณาให้มากๆนะคะมีทั้งเข้าทั้งหลุดเนาะ ฮานอยปกติเด่นหกสองหกแปดสองแปด สี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แปดหกสองสี่หกแปดเจ็ดสองแปดหนึ่งสี่เจ็ด หกสี่หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง สี่แปดหกสองหกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดเด่นหกสองนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่นสองสี่สองแปดสี่แปด เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง แปดสองสี่ เจ็ดสองแปดหกสี่แปด หนึ่งเจ็ดหก สองเจ็ดหนึ่งสี่หกหนึ่ง หกแปดสองสี่สองหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหกสี่แปดเด่นสองสี่ครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เจอกันใหม่คลิป ถัดไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ